วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานี พร้อมด้วยคณะครูตัวแทนสกระดับอำเภอเมืองอุดรธานีเข้าร่วมประชุมสกสร้างงานสร้างรายได้ ณ ห้องประชุมบ้านเชียงชั้น 2 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี วันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานี เข้าร่วมประชุมการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เรียนดีมีความสุข ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Cloud Meeting โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในการประชุมณห้องประชุมบ้านเชียงชั้น 2 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี วันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานี พร้อมทีมประชาสัมพันธ์และโปงลางสกรระดับอำเภอเมืองอุดรธานี เข้าร่วมประชุมคณะทำงานโครงการประชาสัมพันธ์ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้สกรอุดรธานีสู่ผู้รับบริการณสกรประจำจังหวัดอุดรธานี วันที่ 8 พฤษภาคม 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานีร่วมประชุมประจำเดือนเพื่อติดตามและพัฒนาประสิทธิภาพในการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองและการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับครั้งที่ 5 2568 ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี วันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานี เข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ครั้งที่ 4 2568 ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี วันที่ 14 พฤษภาคม 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานี และข้าราชการครูประชุมประจำเดือนพฤษภาคม 2568 ณ ห้องประชุมชั้น 1 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานี วันที่ 20 พฤษภาคม 2568 ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานีมอบหมายให้ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานีร่วมมาประชุมคณะอนุกรรมการบริหารราชการเชิงยุทธศาสตร์ครั้งที่ 2 2568 ณ ห้องประชุมชั้น 1 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี วันที่ 21 พฤษภาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานีได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบาย เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime และได้จัดการเรียนการสอนออนไลน์ผ่าน Google Classroom คณะครูที่ได้รับหน้าที่สอนรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงทั้ง 3 ระดับได้จัดการเรียนการสอนทุกวันพุธณห้องประชุมชั้น 1 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานี วันที่ 22 พฤษภาคม 2568 ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานีมอบหมายให้บุคลากรเข้าร่วมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณ 2568 บำบัดทุกข์บำรุงสุข และให้บริการประชาชนจังหวัดอุดรธานี วันที่ 23 พฤษภาคม 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานีมอบหมายให้นางชัทมนคำพวงครูศูนย์การเรียนรู้และนางสาวอุสาสุนทราครูศูนย์การเรียนรู้ทำหน้าที่วิทยากรเข้าอบรมให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมในหัวข้อการเสริมสร้างทางด้านร่างกายและจิตใจและการพัฒนาคุณภาพชีวิตการจัดทำแผนชีวิตหลังพ้นโทษโครงการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยผู้ต้องขังกลุ่มทั่วไปประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ครั้งที่ 2 ณ เรือนจำกลางอุดรธานี วันที่ 26 พฤษภาคม 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานีมอบหมายข้าราชการครูเข้าร่วมโครงการแนวทางการส่งเสริมการเรียนรู้โดยใช้ชุมชนเป็นฐานกรณีศึกษาหมู่บ้านคีรีวงกตตำบลนาแคอำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี วันที่ 26 พฤษภาคม 2568 ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานีมอบหมายให้ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานีเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสกสค จังหวัดอุดรธานีครั้งที่ 5 2568 ณ ห้องประชุมคำชะโนดชั้น 2 สำนักงานสกสค จังหวัดอุดรธานี วันที่ 29-30 พฤษภาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานีจัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และแผนการปฏิบัติงานโดยมีผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานีเป็นประธานณห้องประชุมชั้น 2 สกรระดับอำเภอเมืองอุดรธานี